สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง อามื้อนี้ครับวันนี้มาพูดถึงเรื่อง การปลูกมะเขือ ปลูกพริก ผสมผสานกันปลูกรวมกัน ถามมาว่าปลูกได้ไหม ปลูกไม่ได้นะครับ เพื่อการค้านะครับ แต่ถ้าจะปลูกกิน สิบต้น ยี่สิบต้น หรือทำเป็นสวนผสมผสาน ปลูกรวมกันได้นะครับ ไอ้ที่ผมว่าทำไมปลูกเพื่อการค้าแล้วมันปลูกไม่ได้ ปลูกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการดูแลการรักษากำจัดเพลี้ย มันยาก เพราะว่ามะเขือ โรคเยอะ โรคเยอะกว่าพริก ศัตรูเยอะกว่าพริก พวกเพลี้ยตัวอ่อนไรขาว เพลี้ยจักจั่นต่างๆนะครับ ไรขาวไรแดง อีกเยอะแยะนะครับ โรคของมะเขือนี่จะเยอะกว่าพริก ส่วนศัตรูของพริก มันก็มีศัตรูคล้ายๆกันกับมะเขือ แต่มันน้อยกว่ามะเขือนะครับ มะเขืออยากหลายกว่านะครับเด้อ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูกรวมกัน ในแปลงเดียวกัน โรคของมะเขือที่มันเยอะอยู่แล้ว ศัตรูของเขาเนี่ยจะมารบกวนจะมา ลงมะเขือ แล้วก็จะลุกลามมายังพริก ซึ่งเราปลูกผสมกันไว้หรือว่าปลูกแปลงเดียวกันนะครับเด้อ จะให้ดีนะครับ ท่านที่จะปลูกขาย ปลูกเพื่อการตลาด สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมแนะนำอันนี้จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ แนะนำว่าให้แยกปลูกคนละแปลงนะครับเด้อ อย่าปลูกรวมกันนะครับ ปลูกคนละแปลงไปเลยนะครับ แต่ละแปลงเนี่ยแปลงพริกกับแปลงมะเขือ ห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม เมตรนะครับ ศัตรู ของมะเขือซึ่งเยอะอยู่กว่าพริกอยู่แล้วเนี่ย เขาจะได้ไม่ไปรบกวน จะได้ไม่ลุกลามไปยังพริกนะครับ ให้แยกกัน ปลูกคนละแปลง อย่าปลูกรวมกันนะครับเด้อ ถ้าเราปลูกรวมกัน มันก็ได้ แต่ในการ ดูแล กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงต่างๆเนี่ย หนักนะครับ ไปฉีดยาพ่นยาบ่อยเข้า ก็ทำให้มะเขือหรือว่าพริก แพ้ยา ใบเหลือง นะครับบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ฉีดยาอยู่สามมือฉีดเจ็ดมือฉีด เป็นหยังใบคือเหลือง ปุ๋ยก็ใส่ น้ำก็ให้ ให้พอดีให้บ่เกินว่าซั่นนะครับเด้อ มันเป็นหย่อนยา มันแพ้ยานะครับเพราะฉะนั้น ให้แยกปลูกสำหรับท่านที่ เป็นมือใหม่ด้วยครับเด้อมือใหม่ที่ถามกันเข้ามานะครับว่าปลูกรวมกันได้ไหม ผมแนะนำเลยว่าให้ปลูกแยกกันนะครับ ถ้าเราจะปลูกขายด้วยพี่น้องแต่ถ้าเราปลูก ไว้กินในครัวเรือน สิบยี่สิบต้นอันนี้ปลูกรวมๆกันได้นะครับที่เขาเรียกว่า เกษตรผสมผสานนะมันได้นะครับ สำหรับ ท่านที่อยากจะปลูก แล้วก็มีปัญหานะครับเด้อ เพราะช่วงนี้ อากาศ หนาวๆร้อนๆนะครับ ยิ่งช่วงอากาศหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆวัน จะทำให้พืชต่างๆรากไม่เดินนะครับ รากไม่เดิน ให้ปุ๋ยให้น้ำยังไง ก็ไม่สวยไม่กินปุ๋ยไม่กินน้ำนะครับแล้วก็จะทำให้ มะเขือหรือว่าพริกหรือว่าพืชผักของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เจริญเติบโตช้า นะครับ หลายๆท่านก็ไปใส่ปุ๋ยไปเพิ่มปุ๋ย ทั้งปุ๋ยทางใบทั้งฮอร์โมนทั้งทางดิน บอกว่าจังไหนมันคือบ่งามนะครับ มันเป็นที่อากาศนะครับถ้าอากาศหนาว หนาวจัด หนาวแห้ง รากไม่เดินนะครับพืชไม่กินปุ๋ยครับพี่น้อง ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ อุณหภูมิขึ้นอากาศร้อน พืชก็จะเริ่มกินปุ๋ย ความงาม ก็จะเริ่มกลับมานะครับใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง เกษตรกรที่ปลูก พืชต่างๆมาตลอดนะครับ จะ รู้ดีนะครับท่านคงจะทราบดีว่า ช่วงที่มันเป็นหน้าหนาวที่อากาศหนาวจัดหนาวจริงๆเนี่ย พืชมันไม่สวยพืชมันบ่งามครับพี่น้อง นะครับทุกอย่างเลยนะครับเด้อ ทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้น รออีกสักพักหนึ่งนะครับ รอให้ อากาศ มันร้อนอุณหภูมิมันขึ้น จะดีเองนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆได้ใจความนะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องเกษตรสงสัยการใช้ยาใช้ปุ๋ยการปลูกพืชต่างๆสอบถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนครับ เมื่อหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแห้งครับผม สวัสดีครับ